โอเค ผมว่าเราเอาโกโจออกดีกว่านะครับเหรอเอาออกดีไหม ไม่ต้องหรอกเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ลงตั๋วอะไรอยู่แล้ว เอ้ยไม่เข้าหรอกเข้าได้ไงเราต้องมารอตรงนี้ก่อน ต้องรอตรงนี้ก่อน หนึ่งรอบเท่ากับห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องลงยี่สิบรอบครับ หรอไอ้มาแล้ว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 มาเข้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 า อร่อยจริงๆใครไม่กดเอ็กนะใครไม่กดเอ็กกูแบนของจริงเขาเล่นกันในที่เอ็กอ่ะเรามีแต่คนตึงๆแล้วก็ต้องตึงๆทั้งนั้นนะวางตังค์พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะโอ้ ชิบหายแล้วกูพาน้องกูมาซวยแล้วเด็กโอ้ โอ้ my god ไอ้ โอ้เวลห้าสามมาเจอด่านไข่ อี เอ็กซ์ โอ้โห ตายตายกูบอกเลยมีแต่ตายกับตาย <laughs> ชิบหายแล้วกูไม่ได้เอาริวมาด้วยเวแล้วมึง <laughs> ทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีอ่ามอเลือด เก้าพัน นะฮะโอ้ no ได้เข้าแล้ว <laughs> กูว่ามึงจะได้เล่นแค่สี่เวฟ <laughs> ไอ้น้อง มึงมาผิดตาซะแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับด่านนี้ อี เอ็กซ์ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเล่น อี เอ็กซ์ แล้วมันสนุกนะครับผมผมผมรู้สึกว่าเล่น อี เอ็กซ์ แล้วมันสนุกนะครับผมคือเราไม่เน้นผ่านนะเราเล่นสนุกอย่างเดียวเออเยโด มาดิแบ็คพิงโอ้มีออฟด้วยเอ้ยดูถูกเขาไม่ได้แต่ตีไม่ตาย cooldown เจ็ดวิด้วยมึง <laughs> ตอนนี้ผมเอา unit มาถ่วงเพื่อนอยู่เลยนะฮะเน้น late ฮะเน้น late นะครับผมต้นเกมนี่เด็กๆแบกก่อนนะฮะเฮ้ยไหวอยู่เคลียร์มอนชุดแรกได้เรียบร้อยแต่ชุดสองไม่รู้นะ <laughs> ไอเด็กนี่สงสัยเฮียทำไมมอนมันตายยากจังวะ <laughs> กูตีไม่ตายเลยสัตว์เอ้ยเอ้ยแต่ทำไปเล่นไปนะคุณเขามีตัวมีมอยู่นะเขามีโกลเด้นคูดเลยนะคุณเออเดี๋ยวผมวางตัวตางก่อน เดี๋ยวผมก็ดูดูเด็กๆไปนะฮะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมก็น่าจะต้องลงตัวช่วยนะครับเฮ้ยมาว่ะทรอยฮอนด้านะฮะเกมแม่งก็ตั้งชื่อกวนตีนด้วยนะครับแพ้แน่ๆครับเฮ้ยเราต้องมีความหวังความเชื่อดิวะเราจะไปคิดว่าเราแพ้ได้ไงอะถ้าถ้ากูแพ้กูจะมาเล่นทำไมใช่ปะมันเหมือนว่าไอ้เชี่ยเนี่ยกับไอ้เชี่ยเนี่ยนะฮะมึงมึงต้องแบบแบกต้นเกมหนักๆเลยนะส่วนมึงเนี่ยนะฮะ เราลงโกลเด้นคูดพอนะครับจะวางแล้วมันไม่น่าอัพเต็มด้วยป่ะโกลเด้นคูดมันอัพเป็นแสนแล้วไม่เหรอวะเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ wave ห้าแล้วว่ะทำไปเล่นไหมใช่ป่ะเลือดมอนหมื่นนึงอะ อ่าต้องถามด้วยว่าพวกมึงมี buff หรือเปล่าถ้าพวกมึงมี buff เนี่ยก็อาจจะโอเคแต่ถ้าไม่มี buff เนี่ยก็เลิกเลิกเล่นกูแนะนำให้วาง buff ห่างๆด้วยนะ แบบไม่ใช่แบบติดสี่ตัวอย่างเงี้ยพยายามวางให้มันแบบให้มันสามารถคุมประมาณโซนนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยเข้าใจปะพยายามวางแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออมันจะได้วางตัว damage ช่วยได้ตอนเนี้ยผมตัว damage หลักผมเป็นเอ่ออุซุยกับนารูโตะผมแดกน้ำหมดฮะเจ็บคอสัตว์พูดเยอะ เฮ้ยจริงถ้าด่านเนี้ยพวกคุณแบกกันยันชนะได้อะ ผมบอกเลยว่านี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเว้ยไอไอด่านตั๋วเนี่ยผมพลาดนะครับผมไปเอานารูโตะหกดาวลงนะครับผมว่ามันไม่คุ้มนะเทียบกันจริงๆแล้วผมว่านารูโตะห้าดาวตัวเนี้ยเอามาแล้วคุ้มกว่าผมพลาดไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราลงแล้วชนะไงเออแต่ถ้าลงแพ้ก็เรียบร้อยเท่านั้นเองเฮ้ยตอนนี้เรายังไหวอยู่นะไอเชี่ยมึงมี buff กันปะเนี่ยมึงไม่วางสักทีอะ buff อะน่าจะยังไหวอยู่เดี๋ยวผมต้องวาง slow แล้วนะฮะอ๋อมีอูริวตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมวาง slow เลยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ไหวแล้วเอ้ยกูเผลอก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยอ่ะเคลียร์เซตนี้ให้ไหวอะเซตต่อไปน่าจะสบายกูวาง slow ไว้แล้ว เครียดเลือดเป็นแสนเลยเอาเฮีย buff ละ buff ไอ้เฮียมึงเร็วๆแล้วกัน <laughs> buff จะไม่ทันเอา <laughs> ไอ้เฮียละเจ็ดหมื่นไอ้สัตว์โอ้ยตอนนี้คือน้องเขาไม่เน้น buff บนแล้วนะฮะขอให้มัน buff ได้ก่อนเถอะทรงนี้ไม่น่าตายว่ะผมช่วยนิดนึงแล้วกันนะเฮ้ยมี buff ระยะคุณเฮ้ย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 ดูถูกไม่ได้ผมผมวางผมวางหนวดดำตรงนี้ด้วยอีกตัวแล้วกันนะเรา slow ต้นทางด้วยน่าจะพอได้โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอลบอลมันเริ่มล่นแล้วเดี๋ยวเตรียมทำ buff วนเลยน้องเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามีความหวังว่าเรายื้อมาได้ยัน wave เก้าแล้วแบบนี้ผมผมผมใกล้จะได้ออกโรงแล้วแข็งแต่อ๋อมึงวาง buff อย่างงี้เหรอวะโอเคก็ได้อยู่มั้งไม่รู้อะกูบอกให้วางห่างๆไอ้เหี้ยนี่ก็วางซะชิดเลยเหี้ยเข้าใจแหละฮะลนนะลนแต่จะแพ้เอาแน่ๆเรื่องสองแสนกูแพ้ได้สัตว์แพ้ละไม่ไม่ได้ไม่ไหวอะสองแสนมันจะตีไงตายวะน่ะกูต้องอัพอุซุยอะ ใช่ไหมถูกป่ะไอ้เหี้ยกูอัพไปละอะตีทีหกหมื่นแต่เลือดแปดหมื่นโอเคตายอยู่ฮะโอเคสวยสวยเหี้ยให้กูพลาดอัพตังเลยอะเหมือนจะชิบหายนะฮะไม่เหมือนนะครับน้องชิบหายเลยครับอีกอย่างตัว damage หลักของผมเนี่ยมันไม่ตีแอร์ด้วยนะครับน้องๆอูริวน้องก็ต้องตึงกันอยู่พอสมควรนะฮะเราอัพตัวเจฟเท่านี้พอนะครับขั้นสิบหกนะครับส่วนบูมาแล้วก็รอดูแล้วกันว่าเราจะมีบุญวาสนาอัพไปได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าผมเสียตังค์ในการอัพอูริวไปแล้วนะครับผมมันทำให้เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอ่าตอนนี้มีตังค์แปดหมื่นครับ wave สิบสองครับผมผมว่าเรา ทำบูมาต่อได้อยู่นะฮะอ่าเดี๋ยวขอคำนวณก่อนสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สาม wave โอเคได้อยู่มา ผมเลิกอัพตังค์แล้วนะฮะผมอัพเจฟนะครับไว้ที่สิบหกขั้นนะครับผมแล้วก็บูมาไว้ที่สิบหกขั้นเช่นกันนะครับจริงๆบูมาไม่จำเป็นต้องสิบหกนะครับผมแต่ว่าผมอัพสิบหกเพื่อที่จะทำให้มันขายได้แพงนะครับเพราะว่าตังค์ต่อ wave เราตอนนี้เนี่ยถ้าคำนวณไปจาก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับมันคุ้มทุนพอดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามามันจะเป็นกำไรในตอนเราขายบูมานะครับใน wave สิบห้านะมันจะได้ตังค์เยอะกว่านะครับผมมันก็น่าจะโอเค นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับผมคือสูตรผมเนี่ยผมเน้นให้ทีมแบกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว late game เนี่ยผมจะวางตัว damage เยอะนะครับผมเออแล้วเราก็จะมีเป็นโกโจด้วยนะครับด่านนี้เราน่าจะ chill มั้งนะฮะมั้งนะฮะกดมั้งจริงๆฮะมั้งนี่คือแบบ monkey เลยฮะเอออ่านี่ไงโกเทนคูดมาแล้วคุณโอ้โหพระเจ้านี่คือตัวแบกด่านอีเวนต์ไข่แบบ อี เอ็กซ์ นะฮะโอ้สุดยอดนะฮะตานี่กูว่ามันอัพไม่เต็มหรอเฮีย มันไม่น่าจะมีเจฟนะ ไม่มันมีไม่ได้ ถ้ามันมีนี่มันก็โปรแล้วนะฮะมันเวลห้าสามนะครับผมวางอะไรตรงนี้เฮ้ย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 มึงอย่าปากดีเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าปากดีมึงอย่ามาว่าน้องกูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องกูเขาพยายามเต็มที่แล้วมานารูโตะนารูโตะว่านารูโตะเรามีตังค์เหลือๆฮะเราฟาร์มเกมเราเป็นปลิงนะฮะเราให้เด็กช่วยเราฟาร์มเต็มที่แล้วต้นเกมเราให้เด็กแบกแล้วเนี่ยเราให้น้องเลเวลห้าสิบสามแบกแล้วต้นเกมเยอะแล้วนะฮะ late game เราต้องทดแทนบุญคุณว่ะใช่ไหมอ้าว อ้าว ไอ้เฮียแม่งหลุดต่อหน้าต่อตากูเลยสัตว์ กูกำลังบิวกูกำลัง hype มึงเลยนะเว้ยเฮ้ยกูกำลัง hype มึงแล้วมึงหลุดต่อหน้ากูเลยเหรอน้องมึงซิทคอมอ่ะ <laughs> มึงซิทคอมอ่ะมึงออกทำไมอ่ะกูสาอวยมึงอ่ะโอ้โทเดี๋ยวขอดูระยะการยิงนารูโตะดิเฮ้ยโอเคนะโอเคมาให้แต่ผมว่าผ่านแล้วแหละถึงแม้ว่าตัวของน้องเลเวลห้าสิบกว่านั้นจะไม่อยู่นะครับแต่จิตวิญญาณเขายังอยู่กับเราเสมอนะครับเพราะว่าน้องเขาเลยนะครับตอนนี้เราถึง wave สิบห้าแล้วนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะฮะขายบูมาด้วยนะครับผมอ่า easy เนี่ยคุณดูเดี๋ยวโหหนวดดำตัวเดียวก็เหลือๆแล้วฮะคือมัน slow ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะอ่าเนี่ยมีสองตัวตรงนี้ด้วยเนี่ยอ่ะอ่าบอสออกแล้วนะฮะบอสเดือเท่าไหร่ร้อย เอ็ม กากลง EX แล้วได้อะไรหรือเปล่าครับไม่ไม่ได้เลยครับไม่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยนะครับแต่ว่าเล่นแล้วมันท้าทายดีนะฮะโอ้โหนี่คือมึง buff วนสองจุดเลยเหรอวะโอ้โหเย็ดเข้ตึงจัดนะฮะนี่ทำคลิปแล้วโชว์เลยมึงอะทำคลิปแล้วโชว์โกโจกูไม่ได้วางหรอกตาเนี่ยกูพูดจริงๆอุ้ยเฮียแม่โอ้โหมึงเอาลอมาด้วยเหรอเนี่ย What the fuck เนี่ยมันแย่ง damage ผมไปหมดเลยวะไม่ได้แล้ววะผมผมยอมรับไม่ได้วะผมยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้วะ ผมว่าผมว่าทำไมเลือดไหลมันไกลจังวะโอ้โหมีกระสามตีไกลขนาดนั้นเลยเหรอผมยอมรับไม่ได้วะผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องวางอูซุยนะครับปรับลาดนะครับ ตีไปเลยฮะมาฮะหมดหมดนี่เลยฮะพี่ขอพี่เหมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอชิบหายแล้วหนวดดำลิกเอ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> จะแพ้ <laughs> ไอ้กระแพ้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไอ้สัตว์ <laughs> กูมัวหายพี่อะไรบ้านจะแตก เอายังไงเนี่ยยังไงครับ สาม เอ็ม โอ้โหเรียบร้อยมึงกาวสองหน้าเลยไหมล่ะอ่าเอายังไงเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยโอ้โหพ่อมึงอะ สิบเจ็ด เอ็ม จบละ <laughs> จบแล้วมึง <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นเป็นไงไอ้สัตว์บัฟสองจุดแล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรกันนะมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน <laughs> เอ้ย แปด เอ็ม ยังไงยังไงเฮ้ยมียื้อบ้านคุณเฮ้ยแบบนี้ผมมีความหวังว่ะเฮ้ยผมวางอุซุยว่ะผมวางอุซุยเฮ้ย หก เอ็ม ไอ้เหี้ยกูวางใครได้ว่ากูวางโกโจได้เอาตีมัน สอง เอ็ม เนี่ยไหวอยู่ไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยเกือบแพ้เหี้ยอุ้ยเกือบแพ้จริงๆนะฮะนี้โอ้ my god my god เหี้ยโคตร peak peak ใน peak ไอ้สัตว์เดี๋ยวผม slow ตรงนี้ด้วย ไอ้เหี้ยแต่ผมว่ามันไม่ได้แล้วเดี๋ยว เอ่อผมว่าอุซุยตรงนี้เนี่ยเราปรับเป็น first เถอะนะฮะแป๊บหนึ่งปรับ first เถอะยิงหลังเถอะครับตอนนี้เดี๋ยวจะแพ้เอานะครับแต่ผมว่าแพ้ก็เป็นคลิปได้ว่ะผมว่าฮาว่ะเฮียฮาจริง <laughs> ฮาจริงอันนี้ฮาว่ะได้อยู่สัตว์เฮ้ย สิบเอ็ด เอ็ม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยไอ้ สิบเอ็ด เอ็ม เอ้ยเนี่ยละ เจ็ด เอ็ม แล้วอุ้ยสบายแต่โคเนอร์เนี่ยไม่รู้นะฮะ เชื่อผมไม่มีตังค์ด้วยดิ แต่ผมผมผมต้องขายแล้วผมต้องผมต้องขายโนดำนะฮะกูเตรียมเลยเนี่ยโคเนอร์มันเอาละ โคเนอร์เนี่ยมันเอาละเนี่ยกูวางตรงนี้เลยกูวางแบบเฮียตังขาดเอ้ยแต่ว่าบอสมันโดน slow แล้วนี่เราช่างมันเนาะโอเคเดี๋ยวเราวางอันนี้อ่า เร็ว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 ตัวแตกมาเอออ่ะไอ้ยาโตมีมีรอวาบคุณเฮ้ยแล้วตรงนี้มึงไม่ buff แล้วเหรออะไรนะเราไม่โชว์เทพเหรอ <laughs> เราไม่โชว์เทพตรงนี้เหรอไอสัตว์เราไม่ buff แล้วเหรอ เฮ้ยคุณลืมนารุโตะเฮ้ยเฮ้ย buff buff จะหลุดนะ buff จะหลุดนะยังไงกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียไม่เกือบแพ้จริงไอสัตว์ใช่ไหมฮาวอ่ะเฮียฮาจริงเหรอเฮ้ยคลิปนี้คลิปคุณภาพเลยนะกูไม่รู้จะเอาอะไรเป็นคอนเทนต์หลักเลยอ่ะเนี่ยผมขายแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึงดึงความเลือดไหลกันนะฮะเราเอาเน้นตัวแรงไว้ก่อนดีกว่าอ่า ยี่สิบ เอ็ม เนี่ยตายอยู่แล้วนะครับแต่บอสเนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันจะตายไหมนะครับบอสของเรานะฮะมาแต่ดีที่มันอยู่ใกล้กันนะครับมันทำ damage ทีนึงมันก็โดนสองตัวเฮ้ยแต่ผมว่าชนะนะ ผมว่าชนะนะคุณแต่ชนะแล้วก็ไม่ได้เฮียอะไรอยู่ดีนะครับเพราะนี่คือ อี เอ็กซ์ นะครับผมมัน อีเวนต์นี้ อี เอ็กซ์ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันเล่นเพื่อเอาความท้าทายอย่างเดียวนะฮะโอ้นี่ที่เกมตึงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าพี่เลเวลห้าสิบกว่าเขาหลุดใช่ไหมเนี่ยเราสามคนเนี่ยก็น่าจะเพียงพอกับการผ่านแล้วแหละเอ้ยผมว่าตัวนี้น่าจะหลุดอ๋อยังยังครับเราเราปล่อยให้มันหลุด rank ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงตัว damage ต่อเร็วๆรีบรีบหลุดไปเฮียเอ้ยไม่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 ต้องรีบหรอกเฮียมึงอยู่นานๆเลยดีกว่าตอนนี้เหลือ ห้าสิบ เอ็ม นะครับเออนะครับน่าจะได้อยู่นะฮะโอเคหมดละหมดเลยแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมโกโจเลยได้ป่ะโกโจโกโจซาโตรุว่ะโอ้โหเลนเลนคือแบบเฮียกูกดเลยแล้วกันเผื่อกดได้สองรอบอะ เนี่ยก่อนจะถึงบ้านน่ะกูอาจจะกดได้อีกสักทีนึงอะเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูกูขายขายอีกตัวนึงวางได้แบบว่าตังกูพอป่ะเนี่ย ฮะตังกูพอป่ะ เอ้ยได้วะได้อีกทีนึงได้อีกทีนึงไอสัตว์อะกูอยู่ได้อีกทีนึง <laughs> กูอยู่ได้อีกทีนึง <laughs> เฮ้ย สิบเก้า เอ็ม ผมว่าไหวคลิปนี้นี่เรียกว่าเป็นคลิปที่ตื่นตาตื่นใจมากนะผมนานๆทีเล่น All Star แล้วผมจะมีความตื่นเต้นแบบนี้นะครับนานๆทีจริงๆนะฮะอูซุยเราหมดแรงแล้วโอ้ยังสบายอุ้ยอ่ะอ่าจบแล้วเราก็ยังไปเปิดไข่ไม่ได้อยู่ดีนะฮะอืมเพราะว่ามันต้องเล่นสามรอบเปิดได้ทีนึงนะผมเพื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้นะอีเวนต์เฮียอะไรนะ